BMW Premium Selection Festival สองพันยี่สิบสอง งานเดียวที่รวบรวมรถ BMW ราคาดีการันตีคุณภาพไว้ด้วยกันค่ะ พบข้อเสนอสุดพิเศษภายในงาน ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนาน หนึ่ง ปี วันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้ ที่นี่นะคะ BMW Europa Motor ค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับอา อายรีวิวกันอีกเช่นเคยนะคะ ตอนนี้ค่ะอาอยู่ที่โชว์รูมรถ BMW Europa Motor สาขาใหม่ สาขาตลิ่งชันค่ะ ที่นี่นะคะเป็นศูนย์รวมรถ BMW Premium Used Car ค่ะ บอกเลยว่ารถ BMW มือสองที่นำมาแสดงบนโชว์รูมนะคะ ทุกคันสวยเนียบมากๆเลยล่ะค่ะ แล้ววันนี้ค่ะอายได้เตรียมรถ BMW X Series มาให้คุณได้เป็นเจ้าของกันค่ะ บอกเลยว่าถ้าใครที่ชื่นชอบรถ BMW เอส เอ วี นะคะ ต้องจัดคันนี้เลยล่ะค่ะ คันนี้เลยค่ะ BMW X สาม ยี่สิบ ดี X-Line ค่ะ เขามาพร้อมกับรหัสตัวถัง จี ศูนย์ หนึ่ง นะคะ รถคันนี้พิเศษมากๆ เป็นรถประกอบนอกทั้งคันเลยค่ะ รถปี สองพันสิบแปด นะคะ เลขไมล์ประมาณ หกหมื่นสองพัน กิโลเมตรค่ะ บี เอส ไอ และวารันตีเขามีให้แน่นอนนะคะ คุ้มครองไปยาวๆค่ะ จนถึงกลางปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ และราคาค่ะ ตอนเปิดตัวนะ คันนี้เนี่ยเขาอยู่ที่ประมาณ สามล้านเจ็ดแสน บาทค่ะ แต่วันนี้ค่ะ ยูโรป้าจัดให้คุณแล้วราคาพิเศษสุดๆเลยค่ะ เพียง สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ราคาดีขนาดนี้กับรถ เอ็กซ์ สาม เครื่องแรงอย่างนี้นะคะ ต้องจัดแล้วใช่ไหมคะ งั้นเดี๋ยวเรามารับชมรีวิวคันนี้กันเลยค่ะ BMW X สาม ยี่สิบ ดี X-Line คันนี้นะคะ สวยมากๆเลย มาพร้อมกับรหัสตัวถัง จี ศูนย์ หนึ่ง เป็นรถประกอบนอกทั้งคันนะคะ ภายนอกภายในหล่อสุดๆค่ะ ภายนอกนะคะ เขามาพร้อมกับสีขาว Alpine White ค่ะ ด้านในนะคะเป็นเบาะหนังแท้เวเนสกานะคะ สีน้ำตาลมอคค่าค่ะ งั้นเรามาดูรีวิวด้านหน้ากันก่อนเลยค่ะ BMW X สาม คันนี้หล่อแล้วก็หรูมากๆเลยนะคะ ด้านหน้าค่ะ โดดเด่นด้วยกระจังหน้าไตคู่ขนาดใหญ่นะคะ ตัดขอบโครเมียมค่ะ สวยหรูมากๆ ระบบไฟหน้าค่ะ เป็นแบบ Adaptive แอล อี ดี สามารถปรับตามทิศทางการหมุนของพวงมาลัยนะคะ มาพร้อมกับระบบปรับการทำงานไฟสูงอัตโนมัติ High Beam Assistance ค่ะ มีระบบไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบ แอล อี ดี ค่ะในส่วนชุดการตกแต่งนะคะ ก็จะเป็นแบบ X-Line ค่ะ คันนี้เขาก็มีเซ็นเซอร์มาให้รอบคันเลยค่ะ มาดูเครื่องยนต์ของ BMW X สาม คันนี้กันค่ะ เขามาพร้อมกับขุมพลังดีเซล สี่ สูบ สองพัน ซีซี สองจุดศูนย์ ลิตร Twin Power Turbo นะคะ ให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าค่ะ ทำงานร่วมกันกับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดนะคะ และระบบขับเคลื่อนทั้ง สี่ ล้อแบบ X-Drive ค่ะ ที่สำคัญค่ะ เร็วแรงแล้วก็ประหยัดน้ำมันที่สุดเลยล่ะค่ะ มาดูความหล่อด้านข้างกันนะคะ ล้ออัลลอยขนาด สิบเก้า นิ้วลาย wide spoke ค่ะ คันนี้มาพร้อมกับยางใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ บริเวณขอบประตูขอบหน้าต่าง แหลกหลังคา ตกแต่งแบบสีเงินโครเมียมนะคะ สวยหรูค่ะ บริเวณประตูค่ะ มาพร้อมกับระบบ Comfort Access นะคะ และบริเวณกระจกมองข้างทั้งสองข้าง มาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อเลยค่ะ มาดูส่วนท้ายของ เอ็กซ์ สาม คันนี้นะคะ โดดเด่นด้วยไฟท้ายค่ะ เป็นแบบ แอล อี ดี ไฟท้ายดูเป็น สาม มิตินะ เท่มากๆเลยล่ะค่ะ และอำนวยความสะดวกแก่ผู้ขับขี่ค่ะ มีเซ็นเซอร์มาให้นะคะ ถอยจอดได้สะดวกมากเลยค่ะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ การตกแต่งแบบ Sport Line ค่ะ มาพร้อมกับท่อคู่นะคะ ในส่วนของการเปิดปิดฝาท้ายของคันนี้นะคะ เป็นแบบออโต้ค่ะ สามารถเปิดปิดได้แบบ hands-free trunk access ด้วยนะคะ เพียงสอดเท้าเข้าไปบริเวณด้านใต้กันชนค่ะ ฝาท้ายจะเปิดขึ้นแบบนี้เลยนะคะ สะดวกมากๆเลย เวลาปิดก็นี่ ตรงนี้ก็เป็นไฟฟ้านะคะ กดปิดได้ง่ายๆค่ะ มาดูด้านในกันค่ะ เอ็กซ์ สาม แน่นอน รถอเนกประสงค์แบบนี้นะคะ สามารถบรรจุสัมภาระได้เยอะมากๆเลยล่ะค่ะ เหมาะกับรถครอบครัวหรือสายแคมปิ้งเนี่ยต้องโดนแล้วนะคะ และนอกจากนี้ค่ะ ถ้าพับเบาะบริเวณที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็จะสามารถเพิ่มขนาดพื้นที่ห้องเก็บสัมภาระได้อีกนะคะ ด้านในกว้างแล้วก็ลึกมากๆเลยค่ะ สามารถใส่เต็นท์ใส่ถุงกอล์ฟได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องผู้โดยสารด้านในกันดีกว่าค่ะ ว่าจะนั่งสบายขนาดไหนค่ะ มาดูภายในของ BMW X สาม คันนี้กันนะคะ ด้านในค่ะ ดีไซน์สปอร์ตนะคะ เท่แล้วก็หรูหรามากๆเลยค่ะ คอนโซลด้านหน้านะคะ เป็นหนังนะคะ สีดำ แล้วก็ตัดขอบโครเมียม ภายในรถค่ะ มีไฟ Ambient Light มาให้ด้วยนะคะ สามารถเปลี่ยนสีได้ถึง หก สี สิบเอ็ด เฉดเลยล่ะค่ะ บริเวณเบาะค่ะ เป็นเบาะหนังแท้วเนสกานะคะ สีน้ำตาลมอคค่าค่ะ นั่งสบายแล้วก็นุ่มมากๆเลยค่ะ ตัวเบาะนะคะ สามารถดูแลรักษาได้ง่ายมากเลยค่ะ เพราะว่าเป็นสีเข้มนะคะ อำนวยความสะดวกครบครันค่ะ เบาะที่นั่งคู่หน้าสามารถปรับระดับไฟฟ้าได้ เบาะคนขับมี Memory Seat มาให้ สอง ตำแหน่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าผู้ขับขี่กันค่ะ พวงมาลัยเป็นแบบ Multi Function นะคะ สามารถปรับโหมด Entertainment ต่างๆได้ เปลี่ยนคลื่นวิทยุได้นะคะ บนพวงมาลัย แล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะ สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือได้ค่ะ เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายผ่านพวงมาลัยนี้ได้เลยนะคะ ฝั่งซ้ายค่ะ มี Cruise Control มาให้นะคะ บริเวณด้านหน้าค่ะ มาพร้อมกับจอเรือนไมล์ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วนะคะ โดยจอนี้ค่ะ สามารถเปลี่ยนธีมได้ตามโหมดการขับขี่นะคะ ถัดมาค่ะตรงกลางนะคะ มาพร้อมกับจอ iDrive ขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วค่ะ ใหญ่มองง่ายมากๆ จอนี้ควบคุมการใช้งานง่ายด้วยนะคะ นี่ทัชสกรีนได้นะคะ หรือว่าผ่าน iDrive บริเวณด้านข้างเกียร์ตรงนี้ก็ได้ และนอกจากนี้ก็รองรับคำสั่ง Gesture Control และคำสั่งเสียงด้วยค่ะ
ไร คนอย่างฉัน โอ้
ระบบเครื่องเสียงเขาก็พร้อมมากๆเลยค่ะ มาพร้อมกับลำโพงนะคะ รอบทิศทาง Hi-Fi Loudspeaker ค่ะ ฟังเพลงเพราะๆกันได้เลยนะคะ ถัดมาค่ะ มีช่องใส่ ซี ดี มาให้ด้วยนะคะ ระบบแอร์ค่ะ เป็นควบคุมแบบอิสระ สาม โซนเลยนะคะ บริเวณด้านหน้าค่ะ แยกซ้ายขวามาให้นะคะ ปรับอุณหภูมิได้เลยค่ะ ถัดมาค่ะ ตรงกลางมีช่องวางโทรศัพท์มือถือสามารถรองรับ Wireless Charger ด้วยนะคะ ชาร์จโทรศัพท์มือถือก็ได้ และซีรีส์สามคันนี้เขามาพร้อมกับกุญแจ Display Key ด้วยค่ะ นี่ กุญแจอัจฉริยะจาก BMW นะคะ อำนวยความสะดวกกับผู้ขับขี่ได้อย่างดีเลยล่ะค่ะ เมื่อเปิดมานะคะ นี่จะแสดงสถานะของรถนะว่ารถล็อกอยู่หรือเปล่า ระบบไฟของรถเปิดอยู่ไหม แล้วก็รถสามารถวิ่งได้อีกกี่กิโลนะคะ จากน้ำมันที่เหลืออยู่ สามารถเซตเปิดปิดระบายอากาศรถล่วงหน้าได้ด้วย โอ้โห ออปชันเขาครบมากๆเลยนะคะ มาดูกันต่อค่ะ ถัดมานะคะ มีช่องสำหรับใส่แก้วน้ำให้ สอง ช่องค่ะ ระบบเกียร์ค่ะ เป็นเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดนะคะ มาพร้อมกับโหมดการขับขี่ค่ะ โหมดแรกนะคะ Eco Pro ค่ะ โหมด Comfort ค่ะ โหมดสปอร์ตค่ะ สามารถเลือกโหมดการขับขี่ที่เหมาะสมนะคะ กับการใช้งานได้เลย และคันนี้เขาก็มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าและออโต้โฮด้วยนะคะ บริเวณที่วางแขนค่ะ มาพร้อมกับช่องใส่ของนะคะ ขนาดใหญ่เลยค่ะ แล้วก็มีช่องสำหรับเสียบ ยู เอส บี ด้วยนะคะ ถัดมาค่ะ มองขึ้นไปด้านบนนะคะ จะพบกับหลังคากระจก Panoramic Glass Roof ขนาดใหญ่นะคะ นี่ เมื่อเปิดมาแล้วก็สามารถชมวิวบริเวณด้านนอกได้เลยนะคะ คงจะถูกใจหลาย ๆ ท่านที่ชื่นชอบรถ BMW X สาม กันแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรีวิวห้องผู้โดยสารด้านหลังกันต่อเลยค่ะ มาดูภายในห้องผู้โดยสารของ BMW X สาม ค่ะ นั่งสบายมาก ๆ บอกเลยคันนี้ตอบโจทย์กับทุกคนในครอบครัวนะคะ ไม่ว่าจะวัยไหนก็สามารถนั่งเดินทางไปท่องเที่ยวได้เต็มที่เลยล่ะค่ะ พื้นที่บริเวณ Legroom Headroom นะคะ เหลือสบายนี่ มองขึ้นไปหลังคากระจก Panoramic Glass Roof เขาเชื่อมมาถึงห้องผู้โดยสารด้านหลังเลยนะคะ สามารถมองภายนอกได้แบบเต็มเลยนะคะ เห็นดวงดาวท้องฟ้าต่างๆนะคะ สวยงามเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของการตกแต่งนะคะ บริเวณประตูค่ะ ก็เท่มากๆเลยนี่ มีไฟ Ambient Light มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ยังอำนวยความสะดวกแก่ผู้โดยสารด้านหลังนะคะ มีแอร์มาให้ด้วยนี่ สามารถปรับระดับของพัดลมแอร์และยังสามารถปรับควบคุมอุณหภูมิได้เลยนะคะ ผู้โดยสารด้านหลังถ้ารู้สึกว่าหนาวหรือร้อนเกินไปก็ปรับได้เลยค่ะ สะดวกมากๆ และบริเวณตรงกลางนี้ค่ะ มาพร้อมกับที่วางแขนแล้วก็ช่องใส่แก้วน้ำค่ะ และนอกจากนี้ฟังก์ชันของ เอ็กซ์ สาม อย่างที่อายบอกไว้นะคะว่าเขาอำนวยความสะดวกจริงๆค่ะ สามารถบรรทุกของสัมภาระต่างๆได้จัดเต็มนะคะ สามารถพับเบาะบริเวณที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังตรงนี้ เพื่อเพิ่มขนาดพื้นที่เก็บสัมภาระได้อีกนะคะนี่ เมื่อพับเบาะลงมาก็สามารถวางของได้แล้วก็สามารถนั่งได้ด้วยนะคะ แบบนี้ครบแล้วก็คุ้มค่าสุดๆเลยล่ะค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรีวิวรถ BMW X สาม ยี่สิบ ดี X-Line รหัสตัวถัง จี ศูนย์ หนึ่ง รถประกอบนอกคันนี้ ทั้งครบทั้งออปชั่นแน่นนะคะ แล้วก็สวยสุดๆ ทั้งภายนอกภายในนะคะ สวยเนียบแน่นอนค่ะ เป็นรถ BMW Premium Selection นะคะ ที่อายคัดมาแล้ว อยากให้คุณได้เป็นเจ้าของกันค่ะ รถคันนี้นะคะ ปี สองพันสิบแปด ค่ะ เลขไมล์ประมาณ หกหมื่นสองพัน กิโลเมตรนะคะ บี เอส ไอ และ Warranty ค่ะ คุ้มครองไปเลยนะคะ ยาวๆ จนถึงกลางปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ และราคาสุดพิเศษค่ะ เพียง สองล้าน หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ คุ้มมากๆเลยนะคะ คันนี้รีบตัดสินใจแล้วรีบทักมาจองให้ไวเลยนะคะ รถคันนี้พร้อมให้คุณเป็นเจ้าของแล้วค่ะ Europa Motor สาขาตลิ่งชัน ศูนย์รวมรถ BMW Premium Used Car ที่ใหญ่ที่สุดในย่านฝั่งธน เราคัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อส่งต่อสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคุณค่ะ ติดตามรับชมรีวิวรถ BMW สวยๆ ได้ใหม่ทาง Facebook Page BMW Used Car by Europa YouTube Channel BMW Europa Motor Group หรือสอบถามเพิ่มเติมกันเข้ามาได้เลยนะคะ ทาง Line Official at Europa ขีด Used Car ค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ